ดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูสวนของพี่กันนะคะ มาดูกันเลย ถ้าใครอยากดูตอนนี้ ต้องกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ถึง 10,000 นะคะ ใครอยากดูว่าพี่ ลงคลิปอะไรบ้าง ต้องกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกหนูนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นแรกคือต้นดอกพุดเลยนะ ต้นแรกคือต้นดอกพุดนะคะ ต้นดอกพุดต้นดอกพุดตอนนี้เลย ต้นใหญ่ปลูกมาเป็นปีกว่าปีแล้วค่ะ ดอกกล้วยไม้ ต้นดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้นะคะ ต้นฤาษีต้นฤาษีนะคะ ต้นฤาษี ใครรู้จักกด1ใครไม่รู้จักกด2นะคะ เรามาดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่ต้นนี้ใครรู้จักบอกหน่อยนะคะ นี่ต้นนี้เลย เราไปดูต้นต่อไปกันค่ะ ต้นนี้เลย ต้นนี้เลยนะคะ ใครรู้จักบอกหน่อยนะ ต้นนี้เลย แล้วก็ต้นนี้นะ ใครรู้จักบอกพี่หน่อยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะทุกคนนี่ ใครรู้จักบอกพี่ด้วยนะคะนึกว่าหรือว่าต้นหอมก็ไม่รู้นะคะ เมื่อกี้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคือต้นอะไร ข้างนอกก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ มาดูข้างในกันต่อค่ะ นี่ต้นนี้เลย นี่ต้นนี้เลย ถ้าไม่ช้าก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้เล็กๆเนี่ยค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ดอกอย่างก็บอกหูนะจ๊ะ นะคะ และอันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดอกต้นดอกอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วนี่ด้วย ต้นดอกอะไรเนี่ย นี่นะ แล้วก็ต้นดอกนี้ด้วย คือต้นอะไรบอกด้วยนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่เก็บมาร้อยเองด้วยนะ นี่เลย ใครอยากร้อยเหมือนพี่ ก็เก็บหอย หรือว่าเก็บอยู่ที่บ้านก็ได้นะถ้ามีเปลือกหอย แล้วก็เอาเชือกมาร้อยเลยนะ แล้วมาดูต้นต่อไป นี่ต้นนี้เลย ต้นนี้เลย ใครรู้จักบอกพี่หน่อยนะคะ ทีนี้ต้นต่อไปก็เป็นต้นนี้นะคะ ใครรู้จักบอกพี่หน่อยนะ ใครรู้จักนะ มีต้นสองใบอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ใครรู้จักบอกพี่ด้วยนะ เพราะว่า พี่ไม่รู้จักต้นไหนเหมือนกันนะ ก็ ใครอยากดูคลิปใหม่ๆของพี่ก็ไปกดติดตามก่อนนะถึงจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นั่นแหละค่ะ ใครรู้จักต้นนี้บ้างคะ พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ นี่ต้นนี้เลย ต้นนี้เลย นะคะ ต้นนี้เลย นั่นแหละค่ะ พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก็กดติดตามก่อนนะบ๊ายบาย